สวัสดีค่ะทุกคนแบรนด์ชอช้างนะคะเขามีแพ็กเกจแบบเป็นของขวัญแบบนี้ด้วยนะคะเผื่อแบบใครเอาไปฝากญาติผู้ใหญ่ให้เขาได้เลือกกินแบบหลายรสชาตินะคะเดี๋ยวไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ นี่เลยค่ะในเซ็ตก็จะมีสี่ห่อนะคะก็จะมีวุ้นเส้นอบหม้อดินค่ะแล้วก็จะมีเส้นหมี่ผัดซีอิ๊วนะคะแล้วก็จะมีเส้นเซี่ยงไฮ้ผัดไทยค่ะแล้วก็จะมี เส้นหมี่น้ำตกนะคะอันนี้เดี๋ยววันนี้มินจะกินวันนี้เลยค่ะเดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ ใส่ตามระดับน้ำที่เขาให้มานะคะนี่เลย ใส่ซอสลงไปเลยค่ะ เริ่มเดือดแล้วนะคะใส่เส้นลงไปเลยค่ะสักห้านาทีนะคะ อันนี้ผ่านไปห้านาทีแล้วนะคะนี่เลยอันนี้ก็คือถ้ายังไม่ใส่อะไรเลยก็คือหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะก็คือเส้นก็หนึ่งห่อก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะเยอะนะคะทุกคน เยอะอยู่นี่เลยหนึ่งห่อก็จะได้ประมาณนี้ เข้มข้นค่ะ แล้วก็ใส่เนื้อตุ๋นที่มิ้นตุ๋นไว้นะคะใส่ไปหมดเลย ชวบ ชวบ แล้วก็ หอมผักชีค่ะ ชวบค่ะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะหนึ่งห่อถ้าใส่ผักไปก็คือ เต็มหม้อเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวใส่พริกป่นซะหน่อยเพิ่มสีสัน นี่เลยเส้นหมี่น้ำตกชอช้างนะคะนี่เลย หนึ่งห่อนี่คือแบบพอใส่ผักไปนี่คือแบบพรุนเลย เต็มหม้อ ใส่เพิ่มถั่วงอกไป เดี๋ยวชิมน้ำดิ โอ้ยอร่อย โอ้ย ทุกคนตอนแรกมินว่ามินจะใส่น้ำส้มสายชูคือแบบไม่ต้องเลยอะคือรสชาติมันพอดีมาก แค่เพิ่มความเผ็ดได้เลยค่ะ อืม พอละไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มละ เดี๋ยวอร่อยเกินค่ะ อยากใส่พริกป่นเพิ่ม อยากกินแดงๆกินให้ไส้พังไปข้างนึงค่ะ ชอช้างกับชอแชมนี่คือแบบ ทำเส้นดีมาก อร่อยมาก อืม อืม เส้นดีอร่อยเนื้อเปื่อย กินไปเราก็เติมผักไปเรื่อยๆค่ะ ผักกาดหอม ใส่ไปเรื่อยๆ ม้ามค่ะ อืม ม้ามหรือตับเนี่ย บางมากน่าจะตับ ลูกชิ้นเนื้อ ตามหน้าปกของ ทุกคนมีเครื่องหมายฮาลาลนะคะ อร่อย อือหือ เอ็นแก้ว ผ้าขี้ริ้ว แซ่บค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ